ปีนขึ้นไปจะจับแมวดูเหอะ เอ้ย จะจับนก ดู นะลงได้ไหม ลงได้ไหม เออ ลงมา นี่ก็เอาใจช่วยเนี่ย อืม ดู ลงมา นี่ก็เอาใจช่วย สองตัวมันจะเข้ามาทำรังไง <laughs> เห็นแต่ตูด เห็นแต่ตูด ลงมาเหอะเร็ว ต้องไปจับมันหรอกปล่อยมัน นี่ก็ลุ้นเป็นกำลังใจให้มันนะ กินอย่างเดียว อันนี้ไปหาหมอมาเมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานซืน กล้วย ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมกินน้ำต้องจับใส่สลิงป้อน เช้ากลางวันเย็นเลย เพราะต้องกินยาเลือด เลือดจาง เว้ย นอน เจ็บแผล เว้ย เจ็บแผล หมอเขาขูดหินปูนที่ปะไอ้ขูดหินปูนให้ แล้วก็ ผ่ามดลูก เอามดลูกออก เพราะมดลูกเขาอักเสบ ยังนั่งให้กำลังใจกันอยู่ นี่กินเก่งมากเลยเนี่ย เดี๋ยวขอกิน เดี๋ยวขอกินเลยเนี่ย กินเก่งมาก ย้อย ไปอ่ะย้อย อันนั้นน้อย น้อย น้อยสิบสองขวบแล้วนะ น้องน้อย เอาไว้ เอาไว้ เอาแฉบตาไหม นี่มาแล้ว มาทำขนมแล้ว แม่ตื่นสาย แม่ตื่นสาย ตื่นตีสี่ลืมไปว่าทำขนม
แล้วทำยังอ่ะ
ทำเสร็จแล้วแต่รออบใช้